เคลื่อนไหวแล้วนิกกี้โพสต์แบบนี้หลังก้อยนัตตี้ดรีมเจอดราม่าเรียกว่าโซเชียลสั่นสะเทือนกันเลยทีเดียว เมื่อสามสาวก้อยอรัชพร นัตตี้นันทนันดรีมอภิชยาถูกโซเชียลวิจารณ์ถึงคลิปรายการ ที่ทั้งสามเป็นพิธีกรคลิปล่าสุดว่ามีเนื้อหาส่อถึงการคุกคามทางเพศ และยังได้มีการขุดคุ้ยถึงความไม่เหมาะสมในคลิปอื่นๆอีกด้วย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้ว่าทั้งสามสาวจะได้ขอโทษทั้งผู้ชมคลิป และผู้ที่ร่วมเหตุการณ์ในคลิปแล้ว ก็ยังไม่วายถูกวิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งหนุ่มคนสนิทของสาวก้อยอย่างหนุ่มนิกกี้ณฉัตรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ โดยได้โพสต์รูปกับทั้งสามสาวพร้อมแคปชั่นว่ารักทุกคนในรูปนี้รวมถึงตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นสายซับที่แท้จริง เพราะในขณะที่โซเชียลกำลังแรง แต่หนุ่มนิกกี้กลับโพสต์ให้กำลังใจทั้งสามสาว แบบสวนกระแสทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและฝากให้ปรับปรุงในสิ่งที่ไม่ดีให้ดีขึ้น ก็ต้องบอกว่าในยุคนี้การทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเรื่องใดต้องคิดให้รอบคอบและรอบด้าน เพราะหากนำเสนอสิ่งที่ไม่ดีออกไป ก็จะโดนกระแสตีกลับจากสังคมเช่นนี้ได้ ขอขอบคุณภาพ IG นิกกี้ณฉัตรก้อยยอง ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวอันดับแซบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ